ห่อเป็นทองม้วนเลย
ใช่พี่
อันนี้เราทนนิดเนาะ แป้งแป้งน้าลืมมาลูกว่าน้าถอดปลั๊กอันนี้ เออ แป้งถอดปลั๊กตู้ออก ตู้อ่ะอันสีดำอ่ะฮะ อ่ะฮะ แล้วก็เอาปลั๊กนี้เสียบ อือฮึ ขอบคุณค่ะ
แป้ง แป้งไปเล่นเกมไหม เล่นเกมเล่นเกมคุณยายดู ระวังพี่แป้งระวังคุณยายนะ พี่แป้งระวังคุณยายนะเดี๋ยวคุณยายก็มาดู ถ้าถ้าคุณยายมาน่ะหนูเจอแน่ๆหนูเจอเสพี่แป้งอันนี้อันนี้ไม่มีอ่ะ เฮ้ยคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้วไปเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว พี่แป้ง อีฟบอกว่าให้เป็นเพื่อนไม่บอกแล้วน้องอีฟเล่นเกมได้นะ น้องอีฟจะเอาอันชีสมาใส่แต่อีฟยามันเจ็บๆหนูอ่ะทำได้นั่นแหละพี่แป้งทำไม่ได้อ่ะ หนูทำไม่ถูก
นิดนึงค่ะ
ครับ
กดสีแดงกากบาทนั่นแหละ เขาบอกว่าให้ตาม บอกให้ให้ตามมาจุด คนนี้คนนี้นั่นแหละยายคนนี้มันดุกับเพื่อน คุณยายต้องดุกับเพื่อนแน่ที่หนูฉันนี่หนูเห็นนะมันไม่ใช่พ่อฉัน ไอ้แป้งนี่ไอ้แป้ง ไอ้พี่ไอ้แป้ง ไอ้แป้งไปตรงนี้ไปตรงนี้ นี่ต้องไป ต้องไป เตือน
อืม
ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป
หายใจก่อน <laughs> พี่เอื้อมก็กั้นหายใจ
แป้งไปได้เลย พี่แป้งไปเล่นเกมได้เลย แม่ แม่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ พี่แป้งไปตรงนี้สิ อย่า อย่า อย่าสิ อย่า พี่แป้ง
โอเค
มา พี่แป้งมา เอานิ้วใส่ ไป อยู่เฉยๆนะ
ถ้ากลัวไม่ต้องดูนะคะ
ไปไปตรงนี้ไปดูเรื่อง
ครับ
โอ้โห อ่ะ ดูได้ละ
ดูสิมันก็เห็นดอก
โอ้
สียังกับสีขมิ้นน่ะอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้คุณบอกคุณครูมาเห็น เฮ้ย
เจ็บพี่
เผื่อว่าคุณครูมาเห็นนะ
นี่ ดู
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ถ้าเผื่อคุณครูมาเห็นเผื่อคุณครูจะจับคอได้นะ
ใหญ่มากเลย
เฮ้ย ระวังนะ เราต้องนั่ง
อันนี้ใส่อะไรอะคะ
เอ๊ะ
ใส่น้ำมันเหลืองครับพี่
ครูให้มันดังตรงนี้ตรงนี้ ไป ไป ไปไหม
อ่ะ เดี๋ยวเราลองแตะดู
มาสิมาสิ
อืม
ยา ยานี้
หืม
ไม่ไม่มีอะไร
ไม่เจ็บละ
ไม่เจ็บ
คือเล็บมันมาม้วนอยู่ด้านหน้าค่ะ
ใช่ครับพี่
เขาไม่ให้ไปเล่นสระว่ายน้ำ
เนี่ยค่ะ
สุดยอด
ฮะ
สุดยอด ครั้งนี้อีกอันหนึ่งนะพี่